สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ไทอุดรเด้อเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือนี่ ตอนนี้มะม่วงเราก็เริ่มแทงช่อดอกแล้วเด้อนี่เห็นไหม ข้างบนก็นู่น แทงช่อดอกเยอะมากอันนี้ก็เป็น มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนั่นเองต้นที่อยู่หน้าร้านเรานั่นเองเด้อ อันนี้เราจะมาช่วยน้องกิ่งไหนที่น้องยังไม่ออก ยอด แทงช่อดอกเราก็จะมาช่วยน้องนิดนึง เพื่อที่จะให้น้องได้ ติดยอดนั่นเองสะกิดออกแล้วนี่เห็นไหมนี่แสงก็จะได้เข้า น้องก็จะได้มี ช่อดอกแทงขึ้นมาให้เราได้เก็บ ผลมะม่วง เยอะๆปีนี้ดกๆนั่นเองเด้อนี่เห็นไหม ช่อดอกแทงขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนี่สวยงามพระรามแปดมากเดี๋ยวไปดูต้นอื่นกัน นี่ ส่วนช่อนี้ก็เป็น มะม่วงเบานั่นเองนี่ ที่เราเลี้ยงไว้ปลูกไว้นั่นเองต้นนี้ก็ปีที่แล้วก็ออกลูกให้ได้เห็นอยู่นี่เดี๋ยวมาดูปีนี้ว่าน้องจะแทงช่อดอกได้ เยอะประมาณไหนสำหรับมะม่วงเบาต้นเล็กๆนี่เดี๋ยวเราจะมาช่วยสะกิด ตาดอกของน้องนั่นเอง นี่ แบบนี้เราต้องช่วยน้องตัดออกนิดนึงเพราะว่า ถ้าเราไม่ตัดน้องก็จะออกแค่ช่อเดียว นี่เห็นไหม ตัดแล้วให้แสงเข้าแล้วก็นี่ตรงนี้นี่ตรงมือนี่ ก็จะสะกิดออกนิดนึงนี่ น้องก็จะแตกอีก ยอด ช่อสองช่อนั่นเองเด้อสำหรับช่อดอกของมะม่วงนั่นเอง นี่เห็นไหม ออกไปแล้ว โล่งๆแบบนี้แสงจะได้เข้าถึงตัว ยอดของน้องนั่นเองนี่ออกแล้วเรียบร้อยเหลือ ประมาณนี้ ปีนี้เราก็จะได้มี มะม่วงแบบ ดกๆฉ่ำๆนั่นเองนี่เป็นอีกหนึ่งช่อนั่นเอง ทีนี้ข้างใน เห็นไหม ช่วย เด็ดออกนิดนึง ให้แสงเข้าถึงน้องนั่นเอง จะได้มี มะม่วง เบาดกๆไว้ รับประทานในปีนี้นั่นเองเด้อเห็นไหม จัดการกับ ช่อดอกของน้องเรียบร้อยแล้ว นี่แทงช่อขึ้นมาแล้ว ช่อที่ถูกต้องมันต้องแบบนี้ นี่แบบช่อด้านล่างนี้เลยอันนี้คือสมบูรณ์แบบ 100% เลยสำหรับมะม่วงเบา นี่ มาอีกหนึ่งต้น อันนี้ก็เป็นมะม่วง นี่สามฤดูเด้อนี่ น้องกำลังแทงช่อดอก ขึ้นมาแบบเต็มที่แล้วนี่เห็นไหม เราก็ตัดแต่งช่วยน้องไป หลายช่อแล้วเหมือนกันนี่เห็นไหม ดูช่อดอกของน้องด้านบนนี่เห็นไหมนู่นนะใช่หมดเลยช่อดอกของน้อง ทยอยออกมาเรื่อยๆสำหรับช่อดอกของ มะม่วงสามฤดูซึ่งมะม่วงสายพันธุ์นี้ ดีมากเลยน้องจะติดลูกทั้งปี นั่นเองเด้อไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าแล้งหน้าฝน ก็ติดลูก ให้ได้ยนโฉมได้ตลอดนี่ฤดูกาลที่แล้วก็ดกมากนี่ เดี๋ยวมาดูฤดูกาลนี้ อันนี้ต้องช่วยน้องนิดนึงแสงน้องยังไม่ถึงนี่ ตัดออกนิดนึง แสงจะได้เข้าไป น้องจะได้แบบ ได้แสงเต็มๆ นั่นเองเด้อ ช่อดอกของน้องจะได้สวยๆ ลูกจะได้โตๆ ดกๆ นั่นเอง แล้วก็ขาดเนี่ย นี่ โอเค เรียบร้อย นี่แหละ เด็ดออกแล้ว นี่เห็นไหม สำหรับมะม่วงสามฤดู ต้นนี้นั่นเองเด้อ นี่ส่วนขยับมาอีกนิดนึงก็เป็นผลงานของเรานั่นเอง ด้านบนน่ะเห็นไหม เป็นใบเหมือนกระถินน่ะ อันนั้นคือต้นสตอนาที่เราปลูกไว้ น่าจะ 2 ปีละ น้องขึ้นประมาณนี้ เราจะมาลุ้นกันว่าน้องจะติดฝักให้เราได้รับประทานหรือยลโฉมไหม ฤดูกาลนี้นั่นเอง เห็นไหม นั่นแหละคือสตอบ้านเรานั่นเอง ต้นแรกและต้นเดียวก็เฝ้าดูเฝ้าลุ้นอยู่ว่า จะติดผลไหม จะออกฝักไหมนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าน้องจะออกไหม โอเค ขอบคุณพี่ๆ ทุกๆ ท่านนะครับ เจอกันคลิปต่อไปเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย